แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่านคำกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบเอกสารเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยแบบนี้มาก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 4 หน้านี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคาถาวิเศษจากพี่นางฟ้ามาพาเด็กๆอ่านด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านคำพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ กี
กี
กออีกี
กออีกี
กี
กี
กออีกี
กออีกี
ดี
ดี
ดออีดี
ดออีดี
ดี
ดี
ดออีดี
ดออีดี
ตี
ตี
ตออีตี
ตออีตี
ตี
ตี
ตออีตี
ตออีตี
ปี
ปี
ปออีปี
ปออีปี
ปี
ปี
ปออีปี
ปออีปี
อี
อี
ออีอี
ออีอี
อี
อี
ออีอี
ออีอี
กี
กี
กออีกี
กออีกี
กี
กี
กออีกี
กออีกี
ดี
ดี
ดออีดี
ดออีดี
ดี
ดี
ดออีดี
ดออีดี
ตี
ตี
ตออีตี
ตออีตี
ตี
ตี
ตออีตี
ตออีตี
ปี
ปี
ปออีปี
ปออีปี
ปี
ปี
ปออีปี
ปออีปี
อี
อี
ออีอี
ออีอี
อี
อี
ออีอี
ออีอี
อีกา
อีกา
ออีอี
ออีอี
กออากา
กออากา
อีกา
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 ออีอี
ออีอี
กออากา
กออากา
อีกา
อีกา
จะตี
จะตี
จออะจะ
จออะจะ
ตออีตี
ตออีตี
จะตี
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 จออะจะ
จออะจะ
ตออีตี
ตออีตี
จะตี
จะตี
ปีติ
ปีติ
ปออีปี
ปออีปี
ตออีติ
ตออีติ
ปีติ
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 ปออีปี
ปออีปี
ตออีติ
ตออีติ
ปีติ
ปีติ
บิดา
บิดา
บออีบิ
บออีบิ
ดออาดา
ดออาดา
บิดา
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 บออีบิ
บออีบิ
ดออาดา
ดออาดา
บิดา
บิดา
ตาดี
ตาดี
ตออาตา
ตออาตา
ดออีดี
ดออีดี
ตาดี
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 ตออาตา
ตออาตา
ดออีดี
ดออีดี
ตาดี
ตาดี
จะตี
จะตี
จออะจะ
จออะจะ
ตออีตี
ตออีตี
จะตี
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 จออะจะ
จออะจะ
ตออีตี
ตออีตี
จะตี
จะตี
อีกา
อีกา
ออีอี
ออีอี
กออากา
กออากา
อีกา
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 ออีอี
ออีอี
กออากา
กออากา
อีกา
อีกา